ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ABCD Family จ้า วันนี้นะคะก็คือว่าพวกเราอ่ะโชคดีมากเลย เพราะว่าหลังจากที่เราไม่ได้เดินทางกันเลยที่จะไปต่างประเทศ 2 ปีกว่าแล้ว วันนี้ก็คือได้ฤกษ์แล้วที่โควิดเริ่มซาลงแล้ว ABCD ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน น้องการ์ตูนก็สามารถไปได้ ประเทศแรกที่เราจะไปในวันนี้ก็คือ สิง
ที่ universal
คโปร์ไป universal นะคะ เราก็จะไปกันทั้งหมด 3 คืน 4 วัน ตอนนี้ก็คือคิดถึงการเดินทางไกลๆมาก แต่ก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะเหนื่อย เพราะว่าทริปนี้บอกเลยว่าไม่มีพี่เลี้ยงนะจ๊ะ no พี่เลี้ยง ไปกันเอง เฮ้ยเด็กจะดื้อไหมถามจริง เด็กพูดออกมา
ดูท่ายืนเด็กก่อน
ให้กล้องทุกคนช่วยยืนยันหน่อยค่ะ เด็กจะดื้อไหมคะ
ไปเลย
แค่จากนั่งเครื่องจากเชียงใหม่มากรุงเทพเด็กก็คือร้องจะให้อุ้มไปแล้วประมาณ 80 รอบ ทั้งๆที่มีรถเข็นทำไมคะ ใครงอแง ถ้าใครงอแงอดไป Universal นะคะ
มาไหนจะไม่งอแงแล้ว
โอเคนะป๊าป๊าจะพาเราไปเที่ยวอะไรบ้างอ่ะ
ไป Universal แล้วก็ไปเซนโตซาครับไปดู Underwater World แล้วก
นั่งดีๆดิจะลงนะ
็ มีไปช้อปปิ้งแถว Orchard แล้วก็มารีนาเบย์
เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้เราจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะกับ ABCD Family ก่อนอื่นนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตากล้องก็คือน้องการ์ตูนนั่นเองค่ะ หันมาหน่อยค่ะ <laughs>
อยู่ในเราแล้วนะจ๊ะ กินข้าวค่ะ เก่งมาก ให้ความร่วมมือดีๆนะ อย่างงอแงนะ โอเคไหม
วันนี้นะคะเราอยู่ที่นี่ค่ะ เรากินข้าวอยู่นะคะ ไปกันค่ะ บ๊ายบาย แต่เขากินข้าวอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณสอนด้วย
อยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะคะ โอ้โห นั่ง business class ใหญ่โต และดูดิสนีย์นั่งตรงนั้นคนเดียว happy สุดๆเลย ฮัลโหล happy ไหมคะ นี่
นี่ด้วย
มีอะไรนะ
หูฟังด้วย
หูฟังด้วย ครั้งนี้ก็คือดิสนีย์เพิ่งจะเคยนั่งเป็นแบบไปไกลๆแบบนี้นะคะ ตอนนั้นยังเด็กอยู่ก็ต้องนั่งตักมา แต่นี้เมื่อมีที่นั่งเป็นของตัวเองก็จะมีหูฟังด้วยใช่ไหม มีจอให้ดูการ์ตูนมินเนี่ยนด้วย มีดูมินเนี่ยนก่อนที่เราจะไปเจอตัวจริงใช่ไหม โอเค ถ้าง่วงนอนก็นอนเลยนะ โอเค ใส่แมสได้ค่ะ Put your mask on ใส่แมส เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่สิงคโปร์นะคะ บ๊ายบาย
โรงแรมนะคะ เราก็คือพักในนี้นะคะ
จ้าตอนนี้เราถึงที่โรงแรมค่ะโรงแรมเราชื่อว่า
โอเค
Oakwood นะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่ท่ามกลางใจกลางเมือง
โอเคงั้นก็ตามนี้ไปเลยแล้วก็ไม่ต้องเช็คแล้ว
ไปไหนก็ใกล้ๆ เดี๋ยววันนี้แผนของเราก็คือตอนนี้มาถึงที่นี่ตอน
ก็ สิ้นเดือนนี้แหละ
ตอนชู
5 โมงเย็นของที่สิงคโปร์4 โมงเย็นของเมืองไทย ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปหาอะไรกินมื้อเย็นกันแถวแถวออชาร์ดใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องกันว่าห้องเป็นไง ตรงนี้เป็นล็อบบี้ก็สวยงามนะคะ
โรงแรมถือว่าสวยนะ
โอเค
ใกล้ใกล้มารีนาเบย์ใกล้ชื่ออะไรนะโอ๊กวูด
จ๋า
เดี๋ยวจะรีวิวห้องให้ดูนะครับ มาแล้วนะครับ เปิดห้อง ห้องพักที่สิงคโปร์ที่โรงแรม ห้องนี้จะเป็นห้องไซส์ใหญ่สุดนะครับของโอ๊กวูดก็จะมีครัวโต๊ะกินข้าวแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับ เพราะว่าเราเอาเด็กมาเราจำเป็น จะต้องใช้พวกเครื่องครัวทั้งหมดตู้เย็น นี่ก็แช่พวกของดิสนีย์เพราะว่าดิสนีย์เป็นคนแพ้อาหารนะครับผมเราก็เลยต้องเอาของมาเองจากเมืองไทย เรียบร้อย เนี่ยครับบรรยากาศ เข้ามาดูห้อง นอนนี่นะคร
รีวิวห้องน้ำหน่อยค่ะ ขัอขึ้นเตียงเลยค่ะดิสนีย์โอ้โห
บ รีวิวห้องนอนหน่อยค่ะ สบายไหม
ค่ะ
ก็ไม่เห็นเรา
อ่ะ one two three ฮึบ
โอ้โห ห้องนอนเป็นไงคะ
เป็นไงบอกป๊าป๊าที่ห้องนอนเป็นไง
สบายนอน
แล้วก็กินได้ด้วยแล้วก็ จะปิ้งได้ด้วย
แล้วให้ป๊าป๊านอนไหนคะ
ได้
อ้าว นี่นอนกับมาม่าใช่ไหม
ใช่
สวีทกันสองคน
นี่นะครับก็จะมีห้องเก็บ
ห้องแต่งตัว
ของห้องแต่งตัว
ผ้าก็ถือว่าโอเคเลยนะ ในราคาเท่าไหร่นะ
ก็คืนหนึ่งประมาณ 20,000ครับผม
ไปถ่ายห้องน้ำด้วย
นอนนี่
เห็นวิวห้องน้ำเป็นไงคะ
นี่ครับ
แล้วก็อันนี้
น้ำก็จะเห็นวิวนะครับ
อะไรนี่
ก็จะเล็กๆไม่ได้มีอ่างเลยเนาะแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยสำหรับโรงแรมค่อนข้างใหญ่ น่าจะประมาณ
แล้วก็อันนี้มันที่นอน
50 ตารางเมตรห้องนี้ครับผม
สิ่งที่ดีคือเขามีห้องครัว
ใช
ก็ที่นั่งแล้วก็
่
เพราะว่าอุ่นข้าวดิบได้ก็คือจบ
สามารถ ก็เป็น อยู่ห้องน้ำแล้ว
รีวิว
ก็มีอาบน้ำนะคะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
มีชักโครก
มีชักโครกค่ะ
ให้อันนี้ของผู้ชาย
ไม่เปิดสกปรกค่ะ
แล้วก็เป็นนี้นะคะก็ผู้ชายฉี่ได้ผู้หญิงฉี่ได้
โอเค ไป
ที่เรากำลังจะไปเป็นอะไรคะ ห้างเหรอคะ
ห้างแถวออชาร์ดครับ วันแรกเราไปเดินชิวๆหาของกินในห้างเอาเพราะว่ากว่าจะได้ห้องก็เย็นละ
โอเค เดี๋ยวแม่เปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเจอกัน
โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้เรามากินข้าวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นอยู่ที่ห้างไอออนค่ะ วันแรกของเราก็คือจะมาทานที่ร้าน Taste Paradise นะคะเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามาห้างนี้นะคะ ที่สิงคโปร์เนี่ยที่ไอออนก็คือต้องมาทานร้านนี้ เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะคะว่าอาหารจะเป็นยังไง เมื่อกี้เห็นมีบะจ่างทรัฟเฟิลน่ากินมาก
เป็นอาหารอะไรจ๊ะ อาหารจีนเหรอ
อาหารจีนค่ะ
ไม่ว่างซะแล้ว
ไม่มีที่ไม่ไหวค่ะ
โอ้
ได้เวลากินข้าวของลูกแล้วไปร้านอื่นก่อน งั้นเราดูจัมโบ้ซีฟู้ดก่อนไหมล่ะ
อ่า
ไปที่ค่ะไปค่ะร้านที่เราอยากกินก็คือเต็ม
เดี๋ยวถามเขาว่า
ก็คือวันนี้มันเป็นวันอะไรไม่รู้คนเยอะมากทุกอย่างก็ต้องจองหมดนะคะ ก็เลยกินไม่ได้ ก็เลยจะไปกินร้านฟู้ดจัมโบ้ ซีฟู้ดจัมโบ้แต่ก็ เต็มต้องรอคิวอีก1 ชั่วโมง ตอนนี้น้องนี่ก็คือหิวมาก ก็เลยมานั่งกินที่ร้านคาเฟ่เล็กๆนี้ก่อน
มันเป็นแบบเหมือนขายแชมเปญด้วยนะ
แชมเปญกินคู่กับเค้กเพิ่มอัตราความเมาขึ้นไปงง
งงไหม
แล้วก็มีพวกชาอะไรอย่างนี้
ปกติไม่เคยกินนะ
แต่เขาใจดีมากเพราะว่าเขาสามารถให้น้องดิสนีย์กินข้าวได้เพราะน้องดิสนีย์หิวข้าวมากเลยใช่ไหมคะ
ดิสนีย์จ๋า อร่อยไหมลูกดิดอร่อยไหมลูก
ก็คือสิ่งที่ยากลำบากสำหรับดิสนีย์ก็คือการมาเที่ยวเราต้องพกกับข้าวมาเอง
明天明天对。
นี่คือเราก็ทำกับข้าว freeze มาข้ามประเทศมาเลยนะจ๊ะ ใส่ลังโฟมแล้วก็ freeze มาแล้วก็มาเข้าตู้เย็น ห้องพักก็ต้องหาที่มีตู้เย็นเพื่อจะเก็บอาหารให้ลูกได้ ตอนนี้เราก็ freeze อาหารมา3 มื้อต่อวัน 4 วันที่อยู่ที่นี่ ทีนี้ก็กินอาหาร freeze ไปค่ะ
นี่นะครับก็สั่งเค้กแต่ร้านที่เนี่ยเค้กให้กินกับ เป็นเซตกับแชมเปญ ซึ่งประเทศไทยเราส่วนใหญ่กินเค้กต้องกินกับชาที่นี่กินกับแชมเปญนะครับชุดหนึ่งเค้กกับแชมเปญชุดหนึ่งประมาณ1,000แล้วก็ถ้าสั่งแชมเปญแยกแก้วละประมาณ500 บาท เดี๋ยวจะลองทานกันดูนะครับ
มันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อมันไม่ได้แล้วอะเวลาไอ้ที่มันเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยที่เมืองไทยก็มีของร้าน Coffee Bean อะ
ใช่ใช่ที่มีกล้วยอยู่ใช่ไหมเบบี้
ไม่ใช่บานอฟฟี่นะ มันเป็นแบบ
ไม่ใช่เหรอ
ชั้นๆแล้วก็เครปเค้ก
เครปเค้ก อ่ะลองกันแล้วก็กินกับแชมเปญแก้วละ500คือยังไม่ได้ทานข้าวกินแชมเปญแล้ววันนี้
อันนี้คืออะไรคะเจเจ
นี่คือ crab salad ค่ะ
crab salad อันนี้เรากินรองท้องก่อนเพราะว่าหิวมาก
ใช่ เราจะลอง
คุณแม่พอหิวแล้วก็เดี๋ยวหงุดหงิดนะจ๊ะ
เราทำให้คุณแม่ก่อนนะ
ทำให้คุณแม่ก่อน
ทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะแต่ก็
ชาเหมือนตับบดอะ
ดินนี่
นี่เขา
ขู่ไงเมื่อกี้ขู่เจเจไงนะ <laughs> เมนูแรกมาแล้วนะครับ อะไรอ่ะการ์ตูน
ปลาหมึกทอด
นี่เรากินที่ร้านจัมโบ้นะครับผม
จัมโบ้จัมโบ้
จัมโบ้ซีฟู้ด
มาทำอะไรอ่ะ ทำไมหน้าตาแบบเบอร์เบอร์อย่างนั้น
ง่วง
คืออาการของคนไม่ได้ช็อปนะครับ <laughs> ดีด
มากับเด็กมันก็เหนื่อยอะนะ
โอเค เดี๋ยวอาหารอะไรเราจะถ่ายกันลงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ขออนุญาตวันนี้โมเอถูกมากที่นี่88 ดอล โมเอโอ้โห มันไม่ได้กระดูกกระดิก
เมื่อกี้มันดิ้นอยู่
นี่มันกระดุกกระดิกอยู่
โอเค enjoy อ่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับหม่าม้าแนะนำ
lobster sashimi
นี่คือ lobster เป็นถูกไหมเขาเอามาจาก
เลย
สดๆชิมสิ
มาจากตู้เลยจ้า
ดูมันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะดูดิดูดิดูมันเลย
ไหนไหน
มันยังดิ้นดุกดิก
ดูดิ
เออใช่ใช่เหรอ
ดุกดิกอยู่เลยนะจ๊ะกินกับวาซาบิ
ใช่พี่อม
แล้วก็ซาชิมิ
จริง
ปะป๊า
อ้าว เป็นไง เขาบอกเป็น signature ของเขาใช่ไหม สดมาก อย่างที่สองคืออะไรนะครับหมามา
หอยเป่าฮื้อ หอยเป่าฮื้อ spicy ค่ะ
ชิมดูที่ ชิมหน่อยชิมหน่อย
หอยเป่าฮื้อ spicy sauce
เป็นไง
เย็นเจี๊ยบเลย
<laughs> เย็นคือโอเคใช่ไหม
เหมือนน้ำจิ้มสุกี้
จริงเหรอ
แบบ
นี่นะจ๊ะแล้วก็ไอ้นี้คือผัดผักอะครับเขาแนะนำมาไหน ลองสิ
มันน่ะ
นิดเดียว
มันก็เหมือนผัดผักธรรมดาเลยอ่ะ
เป็นเขียวไหม
เขาผัดผักอ่ะ
ผัด
อร่อยอ่ะ
ฮะ
ใครไอเนี่ย กุ้ยช่ายอ่ะ
ไม่ใช่
กุ้ยช่าย
แต่หน้าหมาม้าดูเพลียมากเลยวันนี้เหนื่อยใช่ไหมคะ
คะ ตื่นตั้งแต่ตี 4
นี่นี่ออกฤทธิ์ไอคนเนี้ย เอ๊ะ
มามาเดียว
แล้วก็เมนูมาช้าหน่อยนี่คืออะไรจ้าหมาม้า
เนื้อค่ะ
เนื้ออะไรอะคะเนื้อ
เนื้ออะไรไม่รู้ว่าอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม มันรสชาติเป็นยังไงเอ่ย
มันแบบเค็มๆหวานๆนิดนึงแล้วก็มีความไหม้ของกระทะ
เหมือนผัดแบบผัดซอสมาแล้วเหรอ โอ
มีความเก้รียมเห็นไหม
นี่นะครับ
รอกินเนื้อแหละ
โอเคยังขาดอะไรอีกนะเนี่ยข้าวผัด
ลองค่ะข้าวผัดกับปูที่แสนน่ากินควันขโมงโชงเชงเลยจ้า
นี่คืออะไรครับ
ปู something เนี่ยเป็นเมนู recommend ของที่นี่ปู for you
โอ้โหดูกล้ามสิ โอ้ขอบคุณครับหมาม้า น่าจะปูประมาณตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยอะ
โอ้โห เต็มเลยครับ ดูจานของคุณกฤษณะก็คือ
ครับ
ตักให้คนอื่นเขาไปเป็นส่วนใหญ่ อร่อยไหม
แกะให้ครับอร่อยครับ
ร้านนี้จัดว่าไงคะ
ก็โอเคเลยอร่อย
ราคาเป็นไงสมเหตุสมผลไหมคะ
สดราคาสมเหตุสมผลครับ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปปฏิบัติภารกิจ Universal ของเด็กคนนี้กัน พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันคะ
พี่ต่ายแกะไม่เป็น
และน้องต้องสัญญาก่อนค่ะมาเกาะกล้องก่อนสัญญาไหมว่าจะเป็นเด็กดี
แกะให้
มองมาม่าก่อน Pinky swear Pinky swear โอเค
พี่ต่ายแกะ ไม่เก่งแน่เลยใช่ไหม
คืนนี้เราต้องลาไปเข้านอนและพักผ่อนเพื่อสำหรับ Universal พรุ่งนี้นะคะ บาย
อรุณสวัสดิ์จ้า Good morning ตอนนี้เป็นเวลา 7:22 ของสิงคโปร์กับที่กรุงเทพคือ 6:20 คุณแม่ก็คือต้องตื่นมาเตรียม breakfast ให้กับลูกนะคะ วันนี้ก็เลยทำข้าวต้ม ที่นี่เขาดีตรงนี้แหละ ตรงที่เราหาห้องที่มันมีครัว เพราะว่าดิสนีย์แพ้อาหารใช่ไหม เราต้องเตรียมอาหารมาเอง แล้วก็มาอุ่นเอา มีทั้งเตา มีทั้งหม้อให้ แล้วก็ มีไมโครเวฟด้วย เอาละ เตรียมข้าวให้ลูกก่อนวันนี้ก็คือข้าวต้มกุ้งมื้อเช้านะคะ เดี๋ยวต้องเตรียมข้าวกลางวันต่อด้วยสำหรับ ที่จะออกไปกินข้างนอก
เช้าวันที่2นะครับผม
วันที่สองค่ะ เมื่อกี้เราไปสิงโตมา แต่ด้วยความที่ร้อนจัดก็เลยรีบถ่ายรีบขึ้นไม่ได้เอากล้องรายการไปถ่าย
เดี๋ยวแปะรูปไว้ละกันเนาะ
มุมเช็คอิน
พอดิสนีย์งอแง
งอแงเพราะว่าร้อนมากหน้าแดงหน้าดำไปหมดใช่ไหมไม่หรอกเรื่องของเรื่องคือนางอยากไป
แล้วตอนนี้เรา
Universal หนักมาก แต่ว่า Universal ผิดพลาดตรงที่เราไม่รู้ว่าวันเสาร์เขาเปิดเที่ยง
ไม่ใช่วันเสาร์ช่วงโควิด
ช่วงโควิด
อ๋อช่วงโควิด
เขาเปลี่ยน เวลาเปิดเป็นเที่ยงเพราะจริงๆเรากะว่าจะไปเช้าแล้วก็กลับตั้งแต่บ่ายโมงให้ดิสนีย์ได้
จาก 8:30
ใช่
กลับมานอนเราก็เลยต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนแผนก็คือเราต้องมาหาข้าวกินก่อน ก็เลยต้องกินข้าวเร็วกว่าเวลาไปอีก
แต่ไม่รู้ว่าดิสนีย์จะอดนอนได้ไหวหรือเปล่า
สบาย แต่คิดว่าเที่ยวเสร็จน่าจะน็อกใช่ไหม ตอนนี้ที่กรุงเทพเอ้ยที่เมืองไทยก็10:30ตอนนี้11:30เท่ากับว่าดิสนีย์ได้กินข้าวเร็วกว่าชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ใช่อยากพี่
เพื่อ
เพื่อจะได้ไปเล่น Universal ใช่ไหมคะ
เย้
กินข้าวโชว์พี่ๆหน่อย
แล้วตอนนี้เราอยู่ร้านอะไร
อยู่ร้านบักกุเตที่คนบางคนขับรถไอ้
เอ่ย ชื่อร้าน
driver เขา แนะนำมาว่าให้มากินร้านนี้
Driver Grab แนะนำว่า ดีที่สุด
เจียบินเขาเรียกเจียบินเลยนะเจียบินปักกุเต
เขาบอกว่าร้านนี้ต้องเป็นพวกแบบว่าอะไรนะ คนสิงคโปร์จริงๆที่กิน
ชื่อเจียวบินบักกุเตลอง
เจีย
search กันนะครับหน้าร้านจะเป็นสีส้มๆแล้วก็เวลาเราจะสั่งนะครับเราก็ใช้ดินสอติ๊กเอง นี่ ติ๊กกันเอาเองก็ง่ายๆ ก็ร้านนี้จะเป็นเมนูที่มีแต่บักกุเตอย่างเดียวนะครับเราก็เลือกได้ว่าจะเป็นรวมหมูเป็นหมูเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลือกได้หมดนะจ๊ะ
ถูกกว่าเซเว่นอีก แล้วเมื่อคืนจะคืนแล้วให้
ไม่ได้ยากเลยร้านนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันนะส่วนการ์ตูนก็มุดดิ
หิว
พอตื่นเช้าปกตินางจะตื่นสายยิ่ง8โมงที่นี่ก็คือ7โมงเช้านี่นะจ๊ะ นี่คือบักกุเตแบบรวม แล้วก็กินกับปลาต้มโก ข้าวเปล่าส่วนของน้องอูเป็นสไปซี่นะครับแบบเผ็ดแล้วก็ข้าวเปล่า นะจ๊ะ ของพี่ต่ายเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นธรรมดามากเลยเป็นหมูสามชั้น
หมูสามชั้นงั้นเราก็เริ่มหม่ำกันการ์ตูนจากไม่หิวก็พอเห็นของมาม่าแล้วอยากกินเพราะมันแซ่บลองซิมาม่ารสชาติเป็นไง ใช้ได้ไหมมาม่า แต่นะมาม่าหน้าไม่ค่อย happy เพราะน่าจะไขมันเยอะ <laughs> ไปมาเที่ยวมาเที่ยวเรา
ไม่คลีนอ่ะ หมูสามชั้นอ่ะ ถึงแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถึงที่ไหนคะ
นี่อยู่นี่นะคะวันนี้นะคะ วันนี้นะคะมา เขาใส่แค่ปูนะคะ
<laughs>